ค่ะก็สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ ทั้งที่อยู่ที่นี่แล้วก็ทั้งที่อยู่ทางออนไลน์นะคะ ก็ ขอบคุณพระเจ้าที่ได้มีโอกาสขึ้นมาแบ่งปันบนนี้อีกครั้งนะคะ ก็หัวข้อที่ข้าพเจ้าจะมาแบ่งปันในเช้าวันนี้นะคะ ก็มีหัวข้อที่ชื่อว่าก้าวข้ามความกลัวนะคะ ข้าพเจ้ามีคำถามถามพี่น้องนะคะว่าเมื่อพี่น้องต้องเผชิญกับความกลัวนะคะ พี่น้องตอบสนองกับความกลัวที่อยู่ในตัวเองยังไงคะ พี่น้อง เคยหลบหนีหรือว่าหลบซ่อนหรือว่ามีความกังวลอยู่หรือเปล่าคะ ซึ่งการหลบซ่อนหรือการหนีหรือความกังวลข้าพเจ้าก็ทำมาหมดแล้วค่ะ ข้าพเจ้าก็ เผชิญกับมันนะคะ บางทีสิ่งที่เรากำลังกลัวหรือเผชิญอยู่นะคะ อาจจะมาจากเรื่องราวในอดีตจนมาถึงปัจจุบันนะคะ ความกลัว มันถูกฝังลึกอยู่ในสมองของคนเรานะคะ เมื่อเรากลัว จนทำให้เราไม่กล้าที่จะก้าวข้ามความกลัวไปได้นะคะ พี่น้องรู้จักคำว่า safe zone ใช่ไหมคะ safe zone ไม่ใช่สถานที่ แต่เป็นโซนที่ปลอดภัยทางจิตใจค่ะ อาจจะเป็นเพื่อนหรือครอบครัวนะคะที่ ทำให้พี่น้องรู้สึกสบายใจมากขึ้นนะคะ ซึ่งแต่ละคนก็มีโซนที่ปลอดภัยนี้ไม่เหมือนกันนะคะ และจะดีกว่าไหมถ้าเราก้าวข้ามไปสู่ safe zone ใหม่ safe zone เดิมก็ดีนะคะ แต่ถ้าเรามี safe zone พื้นที่ความปลอดภัยใหม่เพิ่มขึ้นอีก พี่น้องคิดว่าดีไหมคะ เราแต่ละคนนะคะก็มีทั้งจุดอ่อนแล้วก็จุดแข็งใช่ไหมคะ ที่แตกต่างกันไปที่พระเจ้าใส่ไว้ในตัวเรานะคะ แต่เรามักจะมองที่จุดอ่อนของเราใช่ไหมคะ ก็ทำให้เราเกิดความกลัว เกิดการปิดกั้นตัวเองนะคะ ไม่มีความกล้าค่ะ จนบางทีเราก็พลาดโอกาส แล้วก็พลาดสิ่งที่ท้าทายใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะ อ่า ข้าพเจ้าเองก็มีจุดอ่อนตั้งแต่เด็กนะคะ ก็คือ ข้าพเจ้าก็จะ มีความไม่กล้าพูดต่อหน้าคนเยอะๆนะคะ <coughs> ตอนเด็กข้าพเจ้ากลัวการพูดพรีเซนต์หน้าชั้นเรียนมากเลยค่ะ ก็ไม่รู้ว่ามีหลายคนเป็นเหมือนข้าพเจ้าเปล่านะคะ <laughs> อ่าใช่ค่ะ เพราะว่าข้าพเจ้ามักถูกเพื่อนในห้องล้อว่าเป็นเด็กดอยนะคะ แล้วก็พูดไม่ชัดค่ะ ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ข้าพเจ้าไม่มีความมั่นใจในตัวเองค่ะ ก็ข้าพเจ้ามักจะปิดกั้นตัวเอง จนหลายครั้งนะคะข้าพเจ้าก็พลาดโอกาสที่ดีแล้วก็ สิ่งที่ท้าทายใหม่ๆไปเยอะเลยค่ะ แต่เมื่อสามปีที่แล้วนะคะข้าพเจ้าก็ได้รับโอกาสจากพี่วุฒิพี่ทีแล้วก็พี่ๆทุกคนในทีมรับใช้ค่ะก็คือ ชวนให้มารับใช้พระเจ้าด้วยกันค่ะก็ด้วยการแบ่งปันตอนเช้าแล้วก็ สอนเด็กลาวีค่ะ ข้าพเจ้าก็ ตอบพี่ๆทุกคนไปว่าลองดูก็ได้ค่ะแต่ว่า ในใจก็มีความกลัวนะคะ <laughs> แล้วก็ตื่นเต้นมากค่ะก็ขอบคุณพระเจ้าและนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ข้าพเจ้าได้มายืนแบ่งปันอยู่บนนี้ค่ะ เอ่อเป็นเป็นเรื่องที่ท้าทายมากแล้วก็ สำหรับข้าพเจ้าเองนะคะก็บอกเลยว่า กลัวแล้วก็ตื่นเต้นค่ะ <laughs> ขณะนี้ข้าพเจ้าก็ยังตื่นเต้นนะคะ <laughs> แต่ว่ามักจะมีเสียงหนึ่งนะคะเข้ามาในหัวของข้าพเจ้าตลอดเวลานะคะว่าอย่ากลัวเลย อย่ากลัวเลย ซึ่งข้อพระคัมภีร์นี้นะคะอยู่ในพระธรรมอิสยาห์นะคะ บทที่สี่สิบเอ็ดข้อที่สิบ บอกว่าอย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับเจ้า อย่าขยาดเพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้า เราจะเสริมกำลังเจ้าเราจะช่วยเจ้า เราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันชอบธรรมของเรา อาเมนค่ะ เมื่อพี่น้องเกิดความกลัวนะคะพี่น้องอย่าลืมนะคะว่าพระเจ้าอยู่กับเรา ทุกเวลาเพียงแค่เราอธิษฐานขอนะคะ พระเจ้าจะเสริมกำลังเรา พระเจ้าจะช่วยเรา อย่ากลัวเพราะพระเจ้าเป็นพระเจ้าของเรา และข้าพเจ้าก็มักจะมีคำถามถามตัวเองอยู่เสมอนะคะว่า ข้าพเจ้าเป็นคนที่พูดไม่เก่ง ข้าพเจ้าไม่มีความมั่นใจ ข้าพเจ้าจะทำได้ไหม จนเมื่อข้าพเจ้านะคะอ่านพระคัมภีร์มาถึงพระธรรมอพยพค่ะก็เป็นเรื่องราวของโมเสสนะคะ ที่พระเจ้าทรงใช้โมเสสไปบอกฟาโรห์ กษัตริย์ของคนอียิปต์นะคะว่าให้ปล่อยคนอิสราเอล ไปเพื่อที่เขาจะไปนมัสการพระเจ้านะคะในถิ่นทุรกันดารค่ะ แต่เหมือนโมเสสจะมีความกลัว แล้วก็ความไม่กล้าอยู่เหมือนที่ข้าพเจ้ากำลังเผชิญนะคะ ก็ โมเสสก็พูดย้ำกับพระเจ้าหลายรอบนะคะว่า โปรดใช้คนอื่นไปเถิด ข้าพระองค์เป็นคนพูดไม่เก่ง แล้วก็พูดไม่คล่องค่ะ ในพระธรรมอพยพนะคะ บทที่สี่ข้อที่ ข้อที่สิบถึงสิบสามนะคะบอกว่า แต่โมเสสทูลพระยาเวห์ว่า องค์เจ้านายข้าพระองค์ไม่ใช่นักพูด ทั้งในอดีตและตั้งแต่เมื่อพระองค์ตรัสกับผู้รับใช้ของพระองค์ ข้าพระองค์เป็น ข้าพระองค์เป็นคนพูดไม่คล่อง พระยาเวห์จึงตรัสกับโมเสสว่า ใครเล่าสร้างปากมนุษย์หรือทำให้เป็นใบ้ หูหนวก ตาดี หรือตาบอด เรายาเวห์เป็นผู้ทำไม่ใช่หรือ บัดนี้ไปเถิด เราจะช่วยเจ้าให้พูด และจะสอนคำซึ่งควรจะพูด อาเมนค่ะ ก็ข้าพเจ้าเชื่อว่าข้อพระคัมภีร์นี้ก็สามารถหนุนใจตัวข้าพเจ้าเอง แล้วก็ พี่น้องทุกคนได้นะคะว่า อย่าลืมว่าพระเจ้าเป็นพระผู้สร้าง สร้างมนุษย์ตามพระฉายของพระองค์นะคะ ข้าพเจ้าตระหนักได้ว่า ข้าพเจ้ายังมีปากที่พูดได้ และมีปากไว้กินข้าวได้ มีหูที่ยังได้ยินเสียง และมีตาของข้าพเจ้า ก็ยังดีอยู่ ยังมองเห็นชัดอยู่นะคะ จงขอบคุณพระเจ้านะคะ ที่พระองค์ยังใช้เราอยู่ เพื่อประกาศพระนามของพระองค์ค่ะ เพื่อ ประกาศพระคุณความรักยิ่งใหญ่ของ พระองค์นะคะ ทุกการอัศจรรย์ ทุกเหตุการณ์ที่พระเจ้าทรงทำผ่านโมเสส ไม่ว่าภัยพิบัติต่างๆในอียิปต์นะคะ การข้ามทะเลแดง น้ำที่ขมกลายเป็นน้ำจืดนะคะ น้ำที่ออกจากหิน และการอัศจรรย์อีกมากมาย และพระเจ้ายังส่งอาโรน พี่ชายของโมเสสนะคะ มาช่วยโมเสสอีกแรงนะคะ จนสามารถพาคนอิสราเอลออกจากอียิปต์ได้สำเร็จค่ะ พระเจ้าทรงอยู่ด้วยในทุกสถานการณ์จริงๆค่ะ แม้ว่าเหตุการณ์บางอย่างอาจทำให้เรากลัวหรือไม่กล้านะคะ พระเจ้าจะส่งบางคนมาเพื่อช่วยเรา หนุนใจเราให้กำลังใจเรา และเมื่อต้องพูด พระองค์จะใส่คำที่เราควรจะพูดออกมานะคะ และจะสอนเราพูดเหมือนอย่างสอนโมเสส พี่น้องคะ แป๊บนึงนะ เมื่อพี่น้องได้รับโอกาสที่ดีต่างๆในชีวิตนะคะ และเมื่อต้องตัดสินใจเลือก ข้าพเจ้าอยากให้พี่น้องมองดูว่า โอกาสที่เข้ามานั้น มีพระเจ้าอยู่ในแผนงานนั้นด้วยไหมคะ ในพระธรรมเยเรมีย์นะคะ บทที่ ยี่สิบเก้า ข้อ สิบเอ็ด นะคะ บอกว่า พระยาเวห์ตรัสว่าเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับเจ้า เป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพ ไม่ใช่เพื่อทำร้ายเจ้า เพื่อจะให้อนาคตและความหวังแก่เจ้า แน่นอนว่าความกลัว ไม่ได้ให้อนาคตที่ดีกับเรา แล้วก็ไม่ได้ให้ความหวังใจอะไรกับเราใช่ไหมคะ ความกลัวทำให้เราไม่กล้า เราเลยอยู่แต่ที่เดิมๆ แล้วก็ความรู้สึกเดิมๆนะคะ แต่เมื่อมีพระเจ้าอยู่ด้วยในแผนงานของเรานะคะ เราจะก้าวข้ามความกลัวไปได้ค่ะ เพราะพระเจ้าจะให้สวัสดิภาพแก่เรา สวัสดิภาพคือความปลอดภัย พระเจ้าทรงเป็นความปลอดภัยนะคะ พระเจ้าเป็นพระผู้ช่วย พระองค์จะไม่ละทิ้งเรา และพระและพระเจ้าจะอยู่ข้างเรา ความกลัว และถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเรา ความกลัวก็พ่ายแพ้เรานะคะ ไม่ว่าวันนี้พี่น้องกำลังเผชิญกับความกลัวอะไรอยู่ก็ตามนะคะ พี่น้องได้ลองทำหรือพยายามทำบ้างแล้วหรือยังคะ เพราะเมื่อพี่น้องสามารถก้าวข้ามความกลัวนั้นมาได้ และเมื่อมองย้อนกลับไป จงขอบคุณพระเจ้าที่เราสามารถผ่านเรื่องนั้นมาได้ เรื่องนั้นไม่ใช่จุดอ่อนของเราอีกต่อไป เราไม่สามารถพูดเก่ง พูดคล่อง หรือทำอะไรที่เก่งได้ภายในวันเดียวนะคะ แต่เรากำลังฝึกฝน กำลังเรียนรู้ และพัฒนาตัวเองไปทีละก้าวกับพระเจ้าค่ะ อย่าพึ่งพาความรู้หรือความคิดของตัวเอง แต่จงพึ่งพาพระเจ้านะคะ ในพระธรรมสุภาษิต บทที่สาม ข้อห้า และข้อหก ข้าพเจ้าอยากให้เราได้อ่านพร้อมกันนะคะ ในสุภาษิตบทที่สาม ข้อห้า และข้อหกนะคะ จงวางใจในพระยาเวห์ด้วยสุดใจของเจ้า อย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้า แล้วพระองค์เองจะทรงทำให้ชีวิต
ของเจ้า
ราบรื่น อาเมนไหมคะ อาเมน พระคัมภีร์ย้ำกับเราทุกคนว่าให้เราวางใจในพระเจ้าอย่างสุดๆใจเลยนะคะ แล้วชีวิตของเราจะราบรื่น คือไม่มีอุปสรรคใดๆ เมื่อข้าพเจ้าเอาคำว่าราบรื่นไปค้นหาใน Google ก็ได้ยิน เอ่อ มันแปลมาว่าไม่มีอุปสรรคใดๆค่ะ แต่ถึงแม้ว่าจะมีนะคะ อุป ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคอยู่บ้างนะคะ ก็พระเจ้าบอกว่ามีพระพรซ่อนอยู่ในนั้นแน่นอนค่ะ ค่ะ ก็สุดท้ายนี้นะคะ เมื่อพี่น้องมีความกลัว จงอธิษฐานขอนะคะ และการอ่านพระคัมภีร์ก็ช่วยได้มาก ขอพระเจ้าจะเสริมกำลังเรา ขอพระเจ้าจะช่วยเรา ขอให้พระเจ้าเป็นเซฟโซน เป็นพื้นที่ความปลอดภัยของเรานะคะ ขอให้พี่น้องมีความมั่นใจ เพราะความมั่นใจจะเป็นความกล้าที่ท้าทายนะคะ ขอให้เรายอมให้พระเจ้าอยู่ในทุกแผนงานของเรา ทุกการตัดสินใจเลือกของเรา แล้วเราจะก้าวข้ามความกลัวนั้นไปได้ จงวางใจในพระเจ้าอย่างสุดสุดใจ จงพึ่งพาพระองค์ในทุกสถานการณ์ และในทุกๆวันนะคะ ก็ข้าพเจ้าอยากหนุนใจพี่น้องสั้นๆว่าถ้าจะกลัวให้เกรงกลัวองค์พระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวนะคะ ค่ะ ก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะคะ เวลานี้เราขอร่วมใจกันอธิษฐานด้วยกันค่ะ สรรเสริญพระเจ้าพระบิดา ขอบคุณพระเจ้า ที่พระองค์ทรงเป็นพระผู้สร้าง สร้างเราทั้งหลาย และทรงประทานความสามารถที่แตกต่างกันไป เพื่อที่เราจะเสริมสร้างซึ่งกันและกัน ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์เป็น พื้นที่ความปลอดภัย ปกป้องเราทั้งหลาย ในทุกสถานการณ์ที่เราเจอ เมื่อข้าพระองค์กลัว ข้าพระองค์ขอพึ่งพา ขอวางใจในพระยาเวห์ องค์เดียว อธิษฐานและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
อาเมน
ขอบคุณค่ะ